แป๊บเดียวนะครับรีบเลยครับ โอเค
เอามา
ระวังชนนะเจ๊
ดูทางด้วยจ้า
จ้า
ทิ้งน้องนะ ทิ้งน้องนะ
เราต้องเดินมาเรื่อย
เราต้องเดินตาม
ล้มคุ้มค่าเท่าไหร่
เขา ระวังชนป้ายนะครับ
ของมันเป็นอำนาจอะ
นี่เกาะติดทุกสถานการณ์
อย่าเดิน
ยิ่งกว่าสามร้อยหกสิบองศาอีก สาวดอนน่ารักมากใช่ไหม
หิวอ่ะฮะ
สาวดอนน่ารักไหมบอกเข้าไป
โอ้ สุดยอดมากจริง โอ้นี้บอกเลย
มันได้มันได้
เธอไปเห็นที่ไหนมา
นี่ไงในเซ็นทรัลนี่ไง
อืม
ๆไซเฟอร์แล้วกัน
เขามาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นหรือเปล่า
เออ เอ๊ะ
น่ารักก็เดินด้วยกันสามคนดูดีมากเลย
นิวบี บิ๊ก แดนบี
เฮ้ยเอาว่ะพี่
บิ๊กไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปเขียนคิ้วเพิ่มว่ะ
นี่เราต้องเต้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปร้องเพลงนี้ได้ เฮ้ยชน
เห็นเห็นเห็น
โอ้สบายใจเลย
กินอะไรดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แกงแกงเดี๋ยวก็ลงมาก็ได้
ได้กินข้าวยัง
แล้วครับ เอานี่ทางเข้าด้วยว่ะ
เดินไปด้วยเดินไปด้วยเลย
ไม่เอาจากพี่ไก่แล้วกัน
ตอนเย็นๆสนุกสนุกนะ สองครับ สองโมง ตีสอง
ตีสองจริงว่าเดี๋ยวจะมาเฝ้านะซีดี
ตีสองตีสอง เราเล่นตีหน้าครับผม
เคพักผ่อนนะ จ้าสวัสดีจ้า
ครับ